โคฮิรุมากินี่โดนบัวขาวกระหน่ำแบบว่า กระหน่ำแบบว่าโลกจำเลย ฝรั่งบอกว่าเนี่ยแหละเครื่องจักรสังหารจากประเทศไทย
โอ้โห
เล่นงานในโคฮิรุมากิแบบว่าล้มลุกคลุกคลานแบบว่าเตะแบบอำมหิตเนี่ยคือว่า
เออ
เข่าก็เข่าเข่าให้ตายอ่ะเตะก็เตะให้ขาขาดเลย โหแบบโหดเหี้ยมมากไฟนี้
เออ
ลองไปหาดูกันไอโคฮิรุมากินี่โดนบัวขาวแบบแบบยับเยินเลยแบบว่ายับ
อืม นี่แค่ยกสองนะ
ตอนเนี้ยชาวโลกเริ่มสนใจ
อืม
นักสู้คนนี้แล้ว
เออ
บัวขาว
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการเครื่องดื่มกระสู้ดื่มแล้วสดชื่นเพิ่มพลังงานและ พี พี Cargo International Group สวัสดีครับมาพบกับช่องหรั่งพระนคร Official กับรายการฟังเพลินๆกับเอิร์นวัดใหญ่นะครับตอนนี้ตอนที่ยี่สิบแล้วฮะตอนที่ยี่สิบเนี่ยอยากจะคุยเรื่องมวย
มวย
เพราะว่าพี่มีความรู้ความสามารถและคนชอบในวาทศิลป์ในการเล่าของพี่
อ๋อครับ
<coughs> ผมอยากรู้คนนี้เลยฮะ ดังมากๆบัวขาวบัญชาเมฆ
อ๋อ บัวขาวบัญชาเมฆนะครับ
อ่า
เขาก็ชื่อ ชื่อจริงเขาชื่อสมบัติ สมบัติบัญชาเมฆ
อือหือ
นะครับ จากจากสุรินทร์
อ่า
เขาก็เริ่มชกมวยตั้งแต่เด็ก ตามวิถี วิถี ตามวิถีนักมวยไทยทั่วไปคือจากความยากจน
อืม
เริ่มชกมวยตั้งแต่เด็กเนี่ยแหละครับแล้วก็ ถ้าในรูปแบบมวยไทยห้ายกเนี่ย เขาเป็นนักมวยไทยระดับแนวหน้าในชื่อบัวขาวปอประมุข ตอนนั้น
อ๋อ
บัวขาวปอประมุขเขาอยู่ในระดับแนวหน้าระดับต้นๆของประเทศ เขาเขาเขาในรูปแบบมวยไทยห้ายกเขาเป็นแชมป์ แชมป์แชมป์เวทีอ้อมน้อย
อืม
และแชมป์ประเทศไทย และก็แชมป์มวยรอบมาราธอน นี่คือดีกรีของเขาในรูปแบบมวยไทยจนวันหนึ่งเนี่ย ญี่ปุ่นเนี่ย จัดทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์มวยที่ถือว่าในยุคนั้นยิ่งใหญ่มาก
อืม
ชื่อศึก เค วัน
อืม
เค วัน เนี่ยเขาจะรวมพวก พวกแบบว่าดาวบู๊ไว้ทั่วโลกเลย
โอ้โห
ในชนิดกีฬาการต่อสู้เนี่ย K นั่นคือ เค วัน นั่นคือ K เนี่ยย่อมาจาก ชื่อศิลปะการต่อสู้ที่ขึ้นต้นด้วยตัว K
อืม
ก็จะเป็นคิกบ็อกซิ่ง กังฟู คาราเต้อะไรพวกเนี้ยเขารวมมาแต่เสียดายมวยไทยมันเป็นตัว
อ๋อ
M
อ่า
แต่มันก็จะขาดนักสู้จากไทยไม่ได้เพราะประเทศไทยเนี่ยคือประเทศแห่ง
อืม
นักสู้มีศิลปะการต่อสู้เป็นของตัวเองที่เรียกว่ามวยไทย
อ๋อ
เนี่ยคือทัวร์นาเมนต์นี้จัดจัดขึ้นมา เงินรางวัลเนี่ยในยุคนั้นนะ ผมว่าเยอะสิบล้านเยน
อืม
ตีเงินไทยก็ประมาณสี่ล้านบาทในยุคนั้นนะยุคนี้ผมก็ยังว่าเยอะ
อืม
ศึกนี้มันจะรวมรวมรวมคือ all star เลยดาวดังทั่วโลก
<laughs> เออ
มันจะมารวมที่ศึกนี้
เออ
เค วัน เนี่ยครั้งแรกที่คนไทยไป คือเก้าล้านเก้าวิชิต
อืม
ไปในแบบไปในแบบไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ฟิตเท่าไหร่หรอกไม่ได้ฟูลเท่าไหร่หรอกแต่เข้าไปถึงรอบชิงนะ
โอ้โห
เข้าไปถึงรอบเข้าไปถึงฝ่าฟันเข้าไปถึงรอบชิงแต่ก็ไม่ได้แชมป์แพ้อัลเบิร์ตคาร์ด
อืม
พอปีต่อมาเนี่ย บัวขาวปอประมุขคนเนี้ย ไปชก
อืม
ไปชกไปในลักษณะเขาเรียกว่า no name เลย ไม่มีใครสนใจเขาเลย
อืม
ไม่ได้มีอะไรดึงดูดความสนใจเพราะว่า เค วัน เขาก็จัดมาก่อนหน้านั้นแล้วเขาจะมีดาวดังของเขาอยู่แล้ว
อืม
บัวขาวไปครั้งแรกนี่ no name
อืม
no name ในศึกนี้นะ เขาชก เค วัน ครั้งแรกเลยนะเจอกับนักมวย นักสู้จากอ่านิวซีแลนด์
อืม
ชื่อจอร์แดนไท
อืม
เป็นแชมป์ แชมป์ เค วัน จากนิวซีแลนด์ มาเจอกับบัวขาวเนี่ยที่ชก เค วัน ครั้งแรกแล้วบัวขาวเอาชนะไปได้แบบว่าไม่ยากเย็นเท่าไหร่
อืม
ไม่ยากเย็นเท่าไหร่ นั่นคือรอบคัดเลือกเข้าสู่รอบชิง รอบชิงเนี่ย เค วัน มันจะไม่เหมือนอย่างอื่น รอบชิงนั่นคุณต้องชกสามไฟต์ภายในวันเดียว
เฮ้ย
วันเดียวเนี่ยต้องชกสามไฟต์สามครั้งเนี่ยภายในวันเดียว
เหรอเออเออ
ใช่ วันเดียว
มีคนอื่นอะ
อ่าไฟต์ละสามยก สามคนสามยกก็เป็นเก้ายก
อืม
เขาเจอเขาเขาเข้าสู่รอบชิงเนี่ย ในครั้งแรกนั่นปีสองพันสี่
อืม
สองพันสี่เนี่ย เขาไฟต์แรกใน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 สามครั้งในในสามไฟต์เนี่ยไฟต์แรกเขาเจอกับอ่าน่าเป็นออสเตรเลีย
อืม
จอห์นเวนพา
อืม
ฝีมือดีจากออสเตรเลียก็ไม่คลนาบัวขาว
อืม
บัวขาวชนะครั้งแรกแล้ว ครั้งที่สองเนี่ย เจอกับเจ้าภาพ ทาคายุกิโคฮิรุมากิ
อืม
ไฟนี้แหละที่เป็นไวรัล
อืม
ไฟนี้แหละที่บัวขาวแจ้งเกิดไฟนี้แหละที่เป็นตำนาน
เฮ้ย
ไฟนี้เป็นอะไรที่ ชาวโลกตื่นตะลึงกับนักสู้จากชาวไทยผู้นี้
อืม
ไอโคฮิรุมากิเนี่ยจะเป็นนักมวยชอบตุกติก
อ๋อ
ตุกติกยกหนึ่งเนี่ยตุกติกคือกติกา เค วัน เนี่ย กติกา เค วัน คือเขาห้าม ห้ามจับขาแล้วเตะ
อืม
ห้ามจับคือว่า คือว่าห้ามจับขาแล้วดันน่ะ
อ่าไถนาอะไรอย่างนี้นะอ่าอ่า
เห็นแล้วเตะมันไถหน้าอย่างเงี้ยแหละ แล้วมีจังหวะหนึ่งอะบัวขาวเตะแล้วไอ้โคฮิรุมากิมันจับได้ จับขาได้แล้วมันเตะซ้ำมันเตะสองที่เลย เตะในจังหวะที่บัวขาวล้มไปแล้วเตะสองที่เลยแล้วมันก็ทำหน้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เออ
แต่บัวขาวนี่หน้าตาแบบว่าเฮ้ยโอ้โหมึง มึงแม่งแบบว่ามึงไม่เฟี้ยวอ่ะมึงมึงทำอะไรอย่างงี้วะอะไรอย่างเงี้ยแม่งไม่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 ได้แล้วแบบเนี้ย
อ่า อ่า อืม
พอบัวขาวลุกขึ้นมาได้เนี่ย เดินหน้าอัดไอ้ไอ้โคฮิรุมากิเนี่ยแบบว่ามีอาวุธอะไรใส่ไปอย่างนั้น
อืม
อ่า หมัด เตะขาและเข่าเนี่ย
อืม
เข่าบัวขาวนี่อำมหิตมากตอนนั้นเนี่ย
อืม
เข่าเตะเข่าเตะเนี่ย ยกที่สองเนี่ย โคฮิรุมากินี่โดนบัวขาวกระหน่ำแบบว่า กระหน่ำแบบว่าโลกจำเลย ฝรั่งบอกว่าเนี่ยแหละเครื่องจักรสังหารจากประเทศไทย
โอ้โห
เล่นงานในโคฮิรุมากิแบบว่าล้มลุกคลุกคลานแบบว่าเตะแบบอำมหิตเนี่ยคือว่า
เออ
เข่าก็เข่าเข่าให้ตายอ่ะเตะก็เตะให้ขาขาดเลย โอ้แบบโหดเหี้ยมมากไฟนี้
เออ
ลองไปหาดูกันไอโคฮิรุมากินี่โดนบัวขาวแบบแบบยับเยินเลยแบบว่ายับ
อืม นี่แค่ยกสองนะ
ตอนเนี้ยชาวโลกเริ่มสนใจ
อืม
นักสู้คนนี้แล้ว
เออ
บัวขาวปอประมุขในตอนนั้นเนี่ยทำไมมัน
อืม
การออกอาวุธของเขาเนี่ยมันรุนแรง
อืม
ทุกดอกแบบว่าเหี้ยมโหดแบบว่าอำมหิตมาก
อืม อืม
สรุปโคฮิรุมากิเละ
อืม
ยกยกสองแพ้ไปแบบบอบช้ำ แพ้ไปแบบสะง่องอ่ะ
เออ
ยับอ่ะ
อ๋อจบที่ยกสองเลย
อ่ะ จบยกสองเลยเละเลยน็อกเลยจบ
น็อกเลย ทีเคโอโอ้โห
แล้วก็เจอไฟสุดท้ายเนี่ยถ้าชนะเป็นแชมป์เลย
อ่า
เจอกับอดีตแชมป์เมื่อปี สองพันสาม ชื่อไอมาซาโตะ
อืม
ญี่ปุ่นโอ้ขวัญใจเขาเลย มาเจอกับบัวขาวเนี่ย มาซาโตะก็สภาพไม่ต่างจากไอโคฮิโรมากิ
อืม
โดนบัวขาวกระหน่ำเนี่ยและที่โดนหนักๆนั้นคือเข่า
อืม
บัวขาวใช้เข่าเล่นงานเนี่ยเพราะตอนนั้นกติกาเควันเนี่ย เขาอนุญาตให้ล็อกคอตีเข่าได้
อ่า
บัวขาวประเคนเข่าเข้าไปเนี่ย ครบสามยก ดูไงบัวขาวก็ชนะกรรมการแม่งชูเสมอ
เฮ้ย
อ่ามันเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้
อ่า มันก็เลยมีประเด็นเลย
อ่าแต่เพียงแต่ว่ากติกาเควันเนี่ยถ้าสามยกเสมอ เขาให้ต่อยก
อ๋อ
ถ้ายกสี่ยังเสมอให้ต่อยกเป็นห้าอ่าพอครบห้ายกถ้ายังเป็นเงี้ยก็แล้วแต่มึงจะชูมือแล้วแหละ
โอ้โห อ่า
แต่ว่าพอต่อยกสี่เนี่ยบัวขาวมันเล่นงานจนไอ้ไอ้ไอ้มาซาโตะนี่คือแบบยับอะเละอะ แล้วครบอ่าพอหมดยกสี่กรรมการชูมือบัวขาว
อืม
กลายเป็นแชมป์เควันแบบว่ายิ่งใหญ่เกรียงไกรมาก
ตอนนั้นเลยนะ
ใช่ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยเขาไม่โนเนมแล้ว
อ่า
เขาดังมากในไทยตอนนั้นเนี่ยกระแสเป็นยังไงไม่รู้แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาระดับแบบว่า ซูเปอร์สตาร์เขาไปญี่ปุ่นนี่คือว่า
อืม
ผู้หญิงไปรอหน้าห้องอ่ะ
อืมอืมแต่ถึงขั้นนั้นเลยอ่ะ
พร้อมพร้อมจะพีกายเขาคือ คือทรงลักษณะเนี้ยที่ญี่ปุ่นเขามองว่าหล่อ handsome
อ่า
รูปร่างเงี้ยหล่อ
เออเออ
handsome บัวขาวดังมากตอนนั้นดังมากเป็นแชมป์เควันประวัติศาสตร์คนแรกของประเทศไทยทัวร์นาเมนต์นี้ใหญ่มาก
อืม
ปีต่อมาบัวขาวเข้าถึงรอบชิงอีกแล้ว
อืม
ไปเจอกับ ไปเจอกับอ่าไอไอตัวเนี้ยจอมบูของฮอลแลนด์ แอนดี้ซาวเวอร์
โอ้โห
แล้วคู่นี้ชกกันเนี่ย ผมมองยังไงบัวขาวก็ชนะ
อืม
เข้าทุกเม็ดเตะเข้าทุกดอกอะไรทุกดอกแต่ว่า พอครบสี่ยกเขาชูไอแอนดี้ซาวเวอร์ซะงั้น
อ๋อ
เออมันเหมือนเราโดนปล้นชัยชนะครั้งนั้นนะแต่ครั้งเนี้ยมันก็เป็นเควันประวัติศาสตร์
อืม อืม
เขาเปลี่ยนกติกา
อ่า
ไม่ให้ล็อกคอตีเข่าเปลี่ยนเพราะใครรู้ไหมไอ้บัวขาวนี่แหละ
อ่า <laughs> เพราะบัวขาวนี่แหละ
พี่บัวขาวนี่แหละ
เออ
เขาเปลี่ยนกติกาเควันเลยเพราะว่าการล็อกคอตีเข่าของบัวขาวไม่มีใครแก้ได้
อืม เออ
เควันเปลี่ยนกติกาเพราะบัวขาวนี่เขาเปลี่ยนเขาพลิกหน้าประวัติศาสตร์นะบัวขาว
อืมอืม เออเออ
เขาเปลี่ยนกติกากีฬาชนิดนี้ด้วยนะ
อืม
สุดท้ายพออีกปีหนึ่งเนี่ย เขากลับมาชกอีก ฟอร์มเขาก็ยังโหดเหมือนเดิม
อืม
อ่าอ่าเขาเข้าสู่รอบชิงอีกแล้ว สามไฟต์อีกแล้ว
อืม
ไฟต์แรกเขาเจอไอ้ตัวนี้มันเป็นตัว shoot boxing
อืม
ของของญี่ปุ่น ฮิโรกิชิชิโดะ ไฟต์เนี่ยใช้เวลาไม่ถึงยี่สิบวิ ชิชิโดะเนี่ยไม่รู้กินกินอะไรเข้าไปดีหมีดีเสือเข้าไปเนี่ยระฆังดังเป้งวิ่งเข้าไปใส่บัวขาวเลย
เฮ้ย
เหมือนน่ะเหมือนเหมือนเหมือนวิ่งเข้าไปหาเครื่องจักรสังหาร โอ้โหแม่งวิ่งเข้าไปสาวบัวขาวบัวขาวบล็อกบล็อกบล็อกเตะสวนออกมาทีนึงไม่โดนเกือบตายแล้วอันนี้ถ้าโดนก็ตายแล้ว สักพักวิ่งเข้ามาอีก บัวขาวบัวขาวฮุกโป้งเดียวหลับเลย
ดับเลย
พับเลยอ่ะ
หมัดเดียวพับ
ตะลึงทั้งสนามอ่ะพับเลยอ่ะบัวขาวสวนหมัดเดียวไปเลยโอ้โหไฟนี้เป็นการน็อกที่เท่มาก
เออ อืม
บัวขาวต่อยลงไปแล้วยืนแบบ เท่มากโอ้โหนี่ไปแล้วชิชิโดะโดนไปหนึ่งแล้ว
อืมอืม อืม เออ
ครั้งที่สองอ่าเจอฮอลแลนด์ กาโก้ดาโก้
อืม
ก็ล่อนเหมือนเดิมบัวขาวเตะล่อนเหมือนเดิม
อืม อืม
จนมาถึง ไฟชิงแล้วไฟที่สามเจออ่าคู่อริเก่าคู่ปรับเก่าแอนดี้ซาวเวอร์จากฮอลแลนด์
อ่าตัวที่ไฟสองอ่า
เจอไฟสองคาใจนะไฟแล้วแล้วแม่งแม่งโกงอ่ะ
อ่า อืม
มาเจอไฟนี้เนี่ยเกมจบลงแค่ยกยกสอง เมื่อหมัดอันเหี้ยมโหดของบัวขาวเนี่ยส่งเอาแอนดี้ซาวเวอร์ลงไปเนี่ยโอ้โห ลงไปนับแรกนี่ก็งงแล้วอ่ะลงไปนับแรกก็ลุกลำบากแล้ว
อืม
นับสองเนี่ย uppercut uppercut รัวๆเข้าไปแอนดี้ซาวเวอร์แม่งร่วง
อืม
นับสุดท้ายทิ่มลงไปในหงายท้องโอ้โหเละเทะตอนนั้นหน้าตาแตกเละเทะบัวขาวเป็นแชมป์ เค วัน สองสมัยคนแรกในโลก
โอ้โห
โอ้โหแล้วหลังจากนั้นนี่เขาเขายิ่งใหญ่มาก หลังจากนั้นเนี่ยเกียรติประวัติแชมป์เขานี่เยอะแยะไปหมด แล้วเขาก็ไปเป็นแชมป์ shoot boxing คนแรกในประวัติศาสตร์ไทยอีก
อืม
shoot boxing เนี่ยมันคือศิลปะการต่อสู้ที่ว่าล็อกคอได้
อ่า
ล็อกแบบ sleeper hold เลย
เออ
ล็อกคอได้แล้วก็ทุ่มได้
เออ
บัวขาวก็เอาอาวุธแม่ไม้มวยไทยเนี่ยไปบู๊กับเขา
อืม
ก็ยังได้แชมป์อีกโอ้โหสุดยอด
ใครล็อกบัวขาวไม่ได้เลย
ใช่จับไม่ติดโดนโดนโอ้โหโดนโดนถีบโดนเตะ
<laughs> อืม
บัวขาวเนี่ยที่เป็นมวยที่ลักษณะว่าอาวุธรุนแรง
อืม
fighter อาวุธรุนแรงแล้วที่สำคัญเนี่ยตีนหน้าเขาเนี่ยสุดยอดมาก
อืม
ตีนหน้าเขาเนี่ยขาหน้าเขาเนี่ยเขาเตะแบบว่าเขาสาดแบบโอ้โหไฟแลบแบบตัวนี้หมูว่า
อืม
เก่งคนหนึ่งตอนนั้นตอนนั้นเขาอายุตอนที่เขาได้แชมป์ครั้งแรกเขาอายุยี่สิบสอง
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ชก เค วัน เข้าชิงอีกห้าครั้งแต่ก็ไม่ถึงแชมป์เพราะเหมือนเหมือนผมมองว่า เค วัน เนี่ยเขาเหมือนเขาล็อกตัว
อ่า
การตัดสินเนี่ยเขาเหมือนว่าปีนี้เขาจะให้คนไหนดังปีนี้เพื่อเรตติ้งอะไรเงี้ยแต่เงินรางวัลมันสูง
เออ อืม
หลังจากนั้นเนี่ยบัวขาวเหมือนจะหมดสัญญากับ เค วัน
อืม
ยุคนั้นประเทศไทยมีไทยไฟท์
อ่า
ไทยไฟท์ บัวขาวก็มาชกไทยไฟท์ก็ได้แชมป์ไทยไฟท์ แล้วก็มา อ่า มาเป็นแชมป์สภามวยไทยโลกแชมป์สภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี โอ้แชมป์อะไรเยอะแยะไปหมดเข็มขัดเขาไม่รู้จะไปไว้ที่ไหนแล้วเขาโอ้โหเกียรติประวัติเขาเยอะมากเขายิ่งใหญ่มาก
อืม
แล้วเขาก็ มาแยกออกจากค่ายปปมุข
อืม
เพื่อยุติปัญหาเขามีปัญหาแล้วก็แยกออกมามาเป็นมาเปิดค่ายเองเป็นบัญชาเมฆ
อืม
แต่นั้นมาเป็นบัวขาวบัญชาเมฆเต็มทรง
อืม อ่า
เขาก็ยังต่อสู้อยู่ทุกวันนี้เขายังสู้นะ
อืม
ผมชอบไฟไหนรู้ไหม ไฟที่เขาเจอกับ หลงจีนจากประเทศจีนน่ะ อี้หลง
เออ
อี้หลงเนี่ยถ้าอยู่ในเส้าหลินเขาอาจจะเป็นศิษย์เอกเขาอาจจะเป็นแบบว่าเหมือนที่เราดูในหนังจีนเนี่ยเนี่ยหลงจีนเส้าหลินผู้แข็งแกร่งวิชาหัวเหล็กวิชาคางเหล็กวิชาอะไรเหล็ก
อืม อืม
ทนมือทนตีนเนี่ย ทนมือทนตีน เขาอยากเจอกับบัวขาวแล้วเขาอยากเจอกับบัวขาวมานานแล้วคู่นี้จ้องจะล่อกันนานแล้วเขาอยากเจอเขาบอกเขามั่นใจ
เออ อืม อืม
ศิลปะการต่อสู้เขามั่นใจว่าเส้าหลินเนี่ยไม่เป็นรองมวยไทยหรอก
อืม
วิชากังฟูเส้าหลินเนี่ย ส่วนไทยเนี่ยมีบัวขาวเป็นมวยไทยฮีโร่เป็น เป็นเป็นซอฟต์พาวเวอร์เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของมวยไทยบัวขาวเนี่ยแล้วคู่นี้เจอกันเนี่ยมันวัดศักดิ์ศรีเลยว่าระหว่างเส้าหลินกับมวยไทยเนี่ย
อืม
อะไรมันจะแน่กว่ากันเนี่ย
เออ
แล้วคู่นี้เจอกันที่ประเทศจีนเขาเรียกว่าศึกว่าศึกศึกในศึกเขาเรียกว่า super fight
เออ
ในทวีปมันวัดฝีมือกันไปเลยระหว่างระหว่าง มวยไทยกับเส้าหลิน
อืม
พอชกกันจริงๆเนี่ยยกแรกเนี่ย ไอ้อี้หลงเนี่ย มันเป็นมวยแข็งแกร่งแข็งแรง
อืม
แม่งเตะบัวขาวล้มหลายครั้งเลย
อืม
ราคาปั่นป่วนแล้วนะความมวยใช่ไหมมันได้เหมือนกันมันเตะขาล้มพอสักพักบัวขาวจับทางได้มวยไทยก็คือมวยไทย
เออ อืม
อี้หลงนี่ อี้หลงนี่สะง่องเลยอี้หลงนี่โดนแบบ โดนแบบยับอะ
อืม
อ่า ถึงกับหน้าอกเดาะ
อืม
จมูกหัก
อืม
จมูกนี่ไม่ได้หักด้วยหมัดนะ หักด้วยตีนเนี่ย บัวขาวถีบหน้าอี้หลงอ่ะ อ่าผมดูตอนนั้นผมดูอ่าผมดูอยู่ในเรือนจำดูดูอยู่ดูถ่ายทอดสดอยู่โซเชียล
อ่าอ่า อ่า อ่า
วันนั้นผมดูนะบัวขาวบัวขาวนี่บาปมากเลย
อืม
ซ้อมพระ ซ้อมหลวงจีน เตะพระซะจมูกจมูกหักโอ้โห บัวขาวบาปเล่นพระซะยับเลย
โอ้
สรุปอี้หลงสู้ไม่ได้
อืม
วันนั้นประกาศให้โลกรู้ว่ามวยไทยไร้เทียมทาน
อืม
เซาหลินนี่เป็นเพียงแค่ เอ่อเอาไว้ออกกำลัง
<laughs>
แต่มวยไทยนี่ใช้ได้จริง
อ่า
ทุกอาวุธของบัวขาวนี่ประเคนให้อี้หลงนี่แบบว่าให้คนจีนเงียบทั้งประเทศ
อืม
เลิกพูดได้แล้วตอนหลังเขาแก้กันนะ
อ้าว
แก้กันเนี่ยไอ้อี้หลงก็โดนเหมือนดีโดนอยู่ดีอ่ะโดนอยู่อย่างนั้น
แกก็แพ้อืม
มันโกงมันชูอี้หลงชนะเออดูมันดิ
อ๋อ เออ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 
เออประเทศมันเป็นอย่างนี้แต่ครั้งนั้นคนทั่วโลกเขาดูยังไงก็บัวขาวชนะ
เออ อืม อืมอืม
มันก็แก้กัน บัวขาวก็กลับมาชกอีก ชกอีกก็ยังมีชนะบ้างบางทีเขาก็มีแพ้บ้าง
อ่า
หมัดมวยมันโดนกันได้
อืม
แพ้บ้างอะไรบ้างแต่ว่าเขาก็ยังอยู่ใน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 ทรงที่ เก่งอยู่คนหนึ่ง
อ่ะไฟแพ้มีไหมที่บัวขาวโดนนุงโดนน็อกเขามีไหม
มีมีมีผมดูสมัยเขาแพ้ แพ้ในรายการ เค วัน แพ้ไอ้ ไอ้นะแพ้ไอ้ไอ้นะฮิโรยูชิอ่าซาโตะ
อ่า
แพ้ซาโตะโดนหมัด
อืม
บัวขาวไปแลกเพลินๆแล้วโดนหมัดแล้วไปเลยก็มีเหมือนกันบัวขาวก็มีช็อตแพ้
อืม
แพ้แตก แพ้แตกไอ้รัสเซียตัวนี้ ไอ้รัสเซียตัวนี้ศอกคม
อืม
แลกศอกกันแล้วบัวขาวแพ้แตก
ก็มี
ไม่ได้แพ้แตกแพ้คะแนนแต่ว่าตัวเองอ่ะ
อืม
เพราะแผลแตกมันเยอะอะเลือดมันโอ้โหแพ้ก็มีแล้วก็
อืมอืมอืม
ผมชอบอีกอีกตัวหนึ่ง ไอ้ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นไอ้คิมุระ
อืม
ไอ้ตัวเนี้ยลูกยิบลูกครึ่งหน้าหล่อฝรั่ง
อืม
ท้าบัวขาว เขาบอกเขาไม่เชื่อหรอกว่าที่บัวขาวชกทุกวันเนี้ยจะด้วยด้วยแบบว่าด้วยพละกำลังด้วยระเบียบวินัยบัวขาวโดบยาบอกเนี่ย
เออ
แต่ทั้งทั้งตัวมันเนี่ยมีประวัติโดบยา
เออเออ
ไอ้คิมุระเนี่ย อาบอกบัวขาวโดบท้าบัวขาวบัวขาวไปเลย
อืม
ต่อน้ำหนักเยอะด้วย
อืม
ต่อยในกรงอ่ะต่อยกันน่ะหมัดมันหนักจริงพอชกเนี่ยมันต่อยบัวขาวมีอาการเลยนะต่อยจนแบบโอ้โหหนักจริงแต่สุดท้ายบัวขาวก็คือบัวขาว
อืม อืม
ทิ่มขวามันนั้นลงไปเนี่ยไอ้นั่นไปนั่งคอพับติดอยู่กับกรง คิมุระไอ้ตัวนี้ซ่าด้วย
เออ
แล้วบัวขาวก็ ก็ยังชกต่ออ่าผมชอบอีกไฟหนึ่งจีนจีนจีนอีกแล้ว
อ่าอ่าจีนพี่จีนอ่ะ
กังฟูมาอีกแล้วยอดฝีมือกังฟู
<laughs>
เหยียนหลง
เออ
ไอ้กังฟูไอ้เหยียนหลง เจอกันเนี่ย เขาตกลงกติกาคิกบ็อกซิ่ง
อืม
คิกบ็อกซิ่ง คิกบ็อกซิ่งเนี่ยมันคือ คือว่าห้ามศอก
อืม
ห้ามปล้ำตี
อ่า
ห้ามปล้ำตีแค่นั้นเองชกกันไปชกกันมาไอ้นี่ก็วิ่งตัดขาเหมือนเดิมวิ่งเตะตัดขาสุดท้ายบัวขาวจับคอแทงเข่าไปทีนึงไอ้นี่ไม่ไม่ชกเลย
อืม
ไม่ยอม ดื้อไม่แบบว่างี่เง่า
เออ
ตกเข่าได้ไงไม่เอาไม่ยอมไม่เอาอะไร
เออเออผิดกฎอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่า
เออ เราก็เราก็บอกมันไม่ผิดคือมันจับและแทงทีเดียวเนี่ยมันไม่ผิดกติกา
อ่า
ไม่ได้ปล้ำตีเนี่ยไอ้นี่งี่เง่าห้ามเข่าห้ามเข่าเข่าไม่ได้นะออกลูกงองแง
อืม
ไม่ชกแม่งซะงั้นเนี่ย
เออ
บัวขาวงงอะไรของมึงวะ
<laughs>
เนี่ยจีนเป็นอย่างเงี้ยไอ้ตัวนี้งี่เง่าไอ้เหยียนหลงคนประเทศมันก็ด่ามันต่อยอะไรอย่างงี้เอาคือเรื่องเรื่องกลัว
เออเออ อืมอืม อืมอืม
กลัวบัวขาวอะไรเงี้ยชกต่อแล้วกลัวอะไรเงี้ย สุดท้ายบัวขาวก็มาไฟล่าสุดเนี่ยเขาชกเควันหนึ่งนะแต่เขาแพ้นะ
อืม อ่า
เขาแพ้อ่ามันก็ไม่แปลกคือเขาเริ่มโรยแล้ว
อืม
ไอ้ตัวนั้นหนุ่มสดแต่ว่าเขาแพ้นิดเดียวคือเขาไปโดนนับเขาดึงโดนเตะปลายปลายตีนเท่านี้แล้วเขาล้ม
อืม
แต่ก็ลุกเร็วนะแต่กรรมการสึกไปนับ
อืมอืม
เขาแพ้แต่ทุกวันนี้เขาก็ยัง เขายังยืนหยัดอยู่เขายังไม่เลิกชกเอาอายุสี่สิบแล้ว
อืม
สี่สิบแล้วแต่ว่ายังได้อยู่อ่ะเขายังได้ผมมองสี่สิบกว่าแล้วล่ะสี่สิบต้นๆแต่เขายังยังได้สภาพร่างกายเขาดีมาก
อืม คือผมก็มีคำถามว่าทำไมเขาถึงไม่ต่อยกับคนไทยเยอะแยะ
อืม
ด้วยรูปร่างตัวใหญ่หรือยังไง
ใหญ่เจ็ดสิบโล
ไม่ค่อยมีเวทเขา
ใหญ่ ไม่มีเวทเวทอ่าถ้าเขาชกมวยในในไทยเนี่ยห้ายกเนี่ยค่าตัวเนี่ยมันไม่ได้
อ่า
แต่ถ้าเขาชิคเขาชกอยู่งั้นเนี่ยค่าตัวเขาหลักล้านนั่นตอนหนึ่งไฟต์ทุกวันนี้เขาเป็นนักมวยคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในด้านกีฬามวยอย่างสูงและในด้านชีวิต
อืม
ชีวิตส่วนตัวอย่างสูง
อืม
บัวขาวนะ อ่าเขาจบ อ่าเขาจบการศึกษาระดับปริญญาตรี
โอ้โหสูงกว่าผมอีกเว้ย
อ่าใช่ปริญญาตรี
สูงกว่าเราเว้ย
อ่าแล้วเขาก็รับราชการทหารในในระดับชั้นสัญญาบัตรนี่เขามีอย่างเงี้ยธุรกิจธุรกรรมอะไรของเขามากมายไปหมด
อืม อืม
เป็น ในด้านบันเทิงเขาก็เล่นเล่นหนัง
อืม
ซามูไรอโยธยา
อืม
อ่าทองดีฟันขาวพยายามพิชัยด้วย
อืม
เขาประสบความสำเร็จรอบด้านเลยนักมวยคนนี้เขาเขาไปถึงจุดที่แบบว่า
อืม
คนนักมวยรุ่นหลังหน้าเอาเยี่ยงอย่าง
อืม
ชีวิตเขามีระเบียบวินัยเขาเขา ธุรกิจอะไรของเขามากมายเขารวยเอาง่ายๆผมผมว่าเขาน่าจะมีได้เป็นร้อยล้านนะผมว่าบัวขาวเขาเขาเขาเหลือมากเขาระเบียบวินัยเขาดีมากเขา
อืม เออเออเออ ครับก็ถือว่าเป็นนักมวยที่ประสบความสำเร็จ
สำเร็จสูงคนหนึ่ง
คนสูงคนหนึ่งที่ปัจจุบันเนี่ยประสบความสำเร็จอยู่ยังโลดแล่นอยู่ในโซเชียลก็จะเห็นอยู่นี่ก็คือบัวขาวบัญชาเมฆ
สูงคนหนึ่ง ยังอยู่ใช่ใช่ใช่เขาเก่ง ใช่ใช่
อ่ะ เราจะจบบัวขาวแต่ผมอยากจะรู้นักมวย อีกคนหนึ่งที่บั้นปลายชีวิตไม่ค่อยดี
อ๋อ
ชื่ออะไรนะรัตนพลสวรพิน
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะจบ อี พี บัวขาวตรงนี้ฮะและมาติดตามเนี่ยพี่รัตนพลสวรพินดูซิว่าพี่เอิญจะเล่าถึงเขาอย่างไรฝากติดตามครับ